วีวิโอเลตโพสต์ขอโทษแฟนคลับ ไม่อยากให้เกิดสิ่งนี้ขึ้น ไม่อยากทำให้แฟนๆผิดหวัง วีวิโอเลต วอเทีย นักร้องสาวที่โลดแล่นในวงการบันเทิงมานาน และมีผลงานโดดเด่นมากมาย พอสถานการณ์การแพร่ระบาดโควิดเริ่มคลี่คลาย สาววีก็กลับมารับงานคอนเสิร์ตอีกครั้งแบบรัวๆ แต่ล่าสุดสาววีต้องประกาศงดคอนเสิร์ต สาม วัน เนื่องจากมีอาการป่วย โดยสาววีแจ้งผ่านอินสตาแกรมบอกว่า ขอโทษ ชาวลำปาง ตาก และพิษณุโลกมากๆนะคะ งานในคืนวันที่ สิบห้า สิบหก สิบเจ็ด สิงหาคมนี้ จำเป็นต้องเลื่อนออกไปก่อน ไม่อยากให้เกิดสิ่งนี้ขึ้นเลย เนื่องจากอาทิตย์ที่ผ่านมา เส้นเสียงวีอักเสบ และหมอได้สั่งให้หยุดพักงาน ในตอนแรก หมอก็แนะนำให้พักแล้ว แต่วีเองก็รู้สึกเป็นหน้าที่ของวีที่จะไปเจอทุกคน อยากจะเจอทุกคนและไม่อยากทำให้แฟนๆผิดหวัง เลยฉีดยาและกินยาที่หมอสั่งให้ และร้อง save save เสียงไปก่อน คิดเองว่าน่าจะไหว แต่หลังจากที่วีฝืนร้องไปสามงาน วีก็กลับมาหาหมอ และหมอเองก็บอกอาการไม่ดีขึ้น และสั่งให้พักงานเถอะ เพราะถ้าเส้นเสียงมันพังไป จะเอาคืนมายากมาก จึงจำเป็นต้องพักงานเป็นเวลาเจ็ดวันตามคำสั่งของหมอ เอาตรงๆก็น้อยที่ต้องมาเป็นอะไรแบบนี้ เพราะเส้นเสียงของเราก็คือเครื่องดนตรีของเรา วีว่าวีก็ดูแลมันมาดีตลอด อยู่ๆก็มาทรยศขึ้นมาดื้อๆ ขออนุญาตไปรักษาตัวให้หายเร็วที่สุด จะได้กลับมาเจอกับทุกคนนะคะ เสียใจมากๆ ที่เกิดสิ่งนี้ขึ้น ขอโทษทางร้าน และแฟนๆอีกครั้ง ที่เราจะต้องเจอกันช้าลง จะรีบหาคิวกลับไปเจอทุกคนใหม่นะคะ ก็ขอเป็นกำลังใจให้สาววีหายจากอาการเจ็บป่วยนี้ไวๆนะคะ ถ้าไม่อยากพลาดคลิปเด็ดๆแบบนี้ อย่าลืมกดติดตามไว้ค่ะ